กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ อี พี นี้นะครับยังอยู่ในช่วงของรายการก้าวทันโลกการลงทุนและคริปโตเคอเรนซีโดย อี พี นี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวสาร Luna Classic นะครับหรือว่าช่วงกาว Luna นั่นเองนะครับแต่ว่า อี พี นี้จะไม่กาวเท่าไหร่นะครับจะจะมาอัปเดตข่าวสารของเหรียญ Luna Classic เนี่ย LUNC เนี่ยอ้างจาก announcement ล่าสุดจาก Bitkub นะครับเมื่อวานนะครับช่วงเย็นก็มี สอง ประกาศเลยนะครับ ทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีจาก Bitkub นะครับเกี่ยวกับเหรียญ Luna ก็เริ่มจาก announcement นี้ก่อนนะครับ แล้วอีกข่าวดีเนี่ยค่อยไปอีก อี พี นึงก็ announcement เนี่ยแปลว่าประกาศนะครับ ประกาศ Terra Classic นะครับ LUNC อยู่ระหว่างการพิจารณาทบทวนคุณสมบัติให้บริการในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของ Bitkub Exchange นะครับ ก็แปลว่าช่วงเนี้ยกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะ list เหรียญ Luna Classic เนี่ยออกหรือเปล่านะครับ อันนี้คือช่วงที่ราคามันดิ่งลงนะครับ โดนทุบราคาโดนเจ้ามือทุบนะครับ มีทั้งโอกาสทุบเพื่อเข้าช้อนซื้อนะครับ เพื่อให้ได้ราคาที่ถูกลง อาจจะเอาไป burn เหรียญออกจาก supply นะครับให้น้อยลง หรือว่านักลงทุนเนี่ยพากันหนีตาย แล้วก็ขายออกนะครับ อันนี้ต้องมารอดูกัน ก็เนื้อหาของ announcement นะครับ เนื่องด้วยปัจจัยพื้นฐานของเหรียญ Terra Classic LUNC หรือเหรียญ Luna เดิม เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในส่วนของ supply เหรียญที่เกิดขึ้น และส่งผลให้ราคาลดลงอย่างมาก จึงนำไปสู่การย้ายระบบนิเวศ Ecosystem ของเหรียญ LUNC เดิมไปยังระบบนิเวศของเหรียญ Terra สองจุดศูนย์ หรือ Luna ใหม่นะครับ ซึ่งทำให้ปัจจัยต่างๆของเหรียญ LUNC ไม่มีความชัดเจน ได้แก่ประโยชน์ในการใช้งานของเหรียญ Utility แผนการพัฒนาเหรียญในระยะยาว แผนการบริหาร Node Validator ของ LUNC รวมไปถึงข่าวความไม่แน่นอนของผู้ก่อตั้ง Terra นะครับ อย่างโดคอนเนี่ย และก็ข่าวของตัว Terra เองกำลังถูกตรวจสอบข้อมูลโดยหน่วยงานสืบสวนของเกาหลีใต้นะครับ อ้างอิงจากข่าวบนทวิตเตอร์ของผู้ก่อตั้งเนี่ยโดคอนเนี่ยก็ถูกตั้งเป็น private account นะครับ แล้วก็หน่วยสืบสวนของเกาหลีเนี่ยก็เตรียมเข้าสอบ Terra ด้วยนะครับ บริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัดได้ติดตามผู้ออกเหรียญในช่องทางการแล้วนะครับ เพื่อขอข้อมูลชี้แจงในประเด็นดังกล่าว และแนวทางแก้ไขเพิ่มเติม แต่ยังไม่ได้รับความชัดเจนจากผู้ออกเหรียญแต่อย่างใดนะครับ ด้วยเหตุข้างต้นที่กล่าวมาใน Bitkub จึงแจ้งเตือนนักลงทุน โปรดซื้อขายเหรียญ Terra หรือ Luna Classic เนี่ยด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากอยู่ในระหว่างพิจารณาคุณสมบัติให้บริการของศูนย์ขายสินทรัพย์นะครับ และก็ราคาอาจมีความผันผวนสูง สุดท้ายนะครับก็มีหมายเหตุนะครับ หากราคาเหรียญ LUNC เดิม ลดลงมากกว่า ศูนย์ จุดศูนย์สาม ตัวแล้วก็หนึ่งนะครับบาท ซึ่งเป็นราคาต่ำสุดที่ระบบซื้อขายสามารถรับรองได้ Bitkub Exchange จะระงับการซื้อขายชั่วคราว ทั้งนี้ท่านยังสามารถทำการยกเลิกคำสั่งที่ค้างไว้อยู่ได้ และทำการถอนเหรียญ LUNC ได้ตามปกตินะครับ ก็คือราคาก็คงลดลงแบบสุดๆนะครับ แต่เราจะสามารถถอนออกมาได้ ถ้าเกิดราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เหรียญ Luna ที่ list อยู่บนกระดาน Bitkub Exchange ในขณะนี้คือเหรียญ Terra Classic LUNC ไม่ใช่เหรียญ Terra สองจุดศูนย์ Luna การซื้อขายฝากถอนเหรียญดังกล่าวบน Bitkub Exchange หลังกำหนดการทำ Post Attack Snapshot วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีสอง จะไม่ทำให้ได้รับเหรียญ AirDrop นะครับ ตามแนวทางของผู้ออกเหรียญที่กำหนดไว้อ้างอิงจากประกาศรับรองการ AirDrop ของ Luna ขอขอบคุณที่สนับสนุนตลอดมานะครับ อันนี้ก็มาอ่าน announcement จาก Bitkub นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาคุณสมบัติของเหรียญ Luna Classic ประกาศนี้ออกมาช่วงเย็นเมื่อวานนะครับ พอผมได้อ่านนี่ก็โอ้โหตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยจะโดน list ออกจริงๆเหรอเนี่ย อุตส่าห์ซื้อหวยไปซะเยอะเลยนะครับ หวย Luna Classic แต่ว่าถัดมานะครับ ช่วงกลางคืนคราวนี้ก็มี announcement เกี่ยวกับการแจก AirDrop ของ Luna Terra สองจุดศูนย์ ออกมานะครับ ซึ่งเราจะพูดกันใน อี พี ต่อไป ก็เลยเออชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับ ถือว่ายังมีข่าวดีอยู่บ้าง แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะครับ เช้านี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาอัปเดตราคาของ Terra Luna Classic กัน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีอยู่นะครับ ก็เริ่มจากราคา Coin Market Cap นะครับ ขึ้นมานะครับ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า นะครับ จากเมื่อวันอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็ถือว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามาเนี่ยมหาศาลอยู่พอสมควรนะครับ มูลค่าทางตลาดทั้งหมดนะครับ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าขยับขึ้นมาจากเมื่อวานเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ มาดูราคาจาก Bitkub นะครับ เช้านี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ดสองแปด นะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าขึ้นมาจากเมื่อวานเนี่ยประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ทีมงานผมเนี่ยก็ช้อนไปอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ นะครับ คนละพัน สองพัน ก็ได้ค่าปลาทูมาพอสมควรอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิด Bitkub Exchange เนี่ย list ออกเนี่ยคงเสียดายน่าดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับ แต่ก็สนุกดีเหมือนลักษณะคล้ายๆการพนันอยู่นะครับ Luna แปดแปดแปด ก็เดี๋ยวพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ จะมาพูดเรื่อง AirDrop นะครับ ที่จะแจกในวันนี้นะครับ วันที่ สิบ เนี่ย เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกัน การลงทุนในทรัพย์สินดิจิทัลมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดีนะครับ อย่าลืม Money Management เหมือนเดิม สำหรับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องหลวงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ